เข้าเล่มสันกาวนะครับ เป็นที่นิยมเข้าเล่มกันในนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์นะครับ หรือว่าแวดวงต่างๆ ที่เข้าเล่มอย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะใช้เล่นการเข้าเล่มสันกาวนะครับ เข้าเล่มสันกาวทำได้อยู่สองแบบก็คือใช้มือและก็ใช้เครื่องนะครับ สมัยนี้นะครับที่ใช้ก็คือเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องอันนี้เข้าด้วยมือ อวิธีการนะครับ ถ้าเข้าด้วยมือก็คือเรานำเนื้อหา นำเนื้อหามานะครับ แล้วก็เราก็จะเย็บแม็กนะครับ เย็บแม็กสามตัวนะครับ หรือว่ากี่ตัวให้มันดูแน่นนะครับ ก่อนแล้วก็ไปตัดด้านข้างนะครับ แล้วก็เราจะปริ้นปกออกมานะครับ ปกหน้ากับปกหลัง เป็นขนาด เอ สี่ สองแผ่นนะครับ คือปกหน้าและปกหลัง แล้วก็หากระดาษสีเดียวกันนะครับ ต่อปกตรงกลางนะครับ อันนี้ก็คือการเข้าเล่มด้วยมือ หลังจากนั้นที่เราได้ปกหน้าปกหลัง เรามาต่อตรงกลาง เราก็เคลือบด้วยฟิล์มนะครับ เคลือบด้วยฟิล์มเสร็จหรือว่าสติ๊กเกอร์นะครับ เคลือบเสร็จแล้วเข้าเครื่องเคลือบปกนะครับ เคลือบความร้อน เพราะว่าจะทำให้ปกมันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ จะทำให้ปกมันมันหลุดจากกันได้ยากขึ้น แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราไม่เคลือบนะครับความยืดหยุ่นของมันของตัวสติ๊กเกอร์ที่เราเคลือบเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ ความเหนียวของมันน่ะน้อยลงนะครับ แล้วก็ความสวยงามก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือความหนาของเล่มอยู่ที่ประมาณ หกมิลนะครับ ความหนาของเล่มอยู่ที่หกมิล ความสวยงามของการเข้าเล่มก็จะอยู่ที่เนี่ยตัว หน้าปกนะครับ ตัวหน้าปก กับตัวแผ่นรองนะครับ แผ่นที่สองเนี่ย ตรงนี้จะต้องเนียนนะครับ ตรงเนี้ยต้องเนียน ไอ้ตัวด้านกลางไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวด้านกลางเราเย็บแม็กแล้ว มันก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ มันก็แน่นอยู่แล้ว ส่วนเนี่ยปกหน้าปกหลังที่เชื่อมต่อกับแผ่นเนี่ยนะครับ ขอบตรงนี้จะต้องเรียบสวยงามนะครับ อันนี้คือการเข้าเล่มด้วยมือ หลังจากเราเข้าเล่มเสร็จเราก็จะไปตัดนะครับ ส่วนเข้าเล่มด้วยเครื่องนะครับ เข้าเล่มด้วยเครื่อง อ๋อลืมบอกขนาดนะครับ ถ้าเราเข้าเล่มด้วยมือนี่นะครับ เราสามารถเข้าได้ทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ อ่าอันนี้เข้าด้วยเครื่องนะครับ เข้าด้วยเครื่องจริงๆ เข้าด้วยมือก็ได้นะครับ โดยการเย็บแม็ก แต่ก็ต้องใช้แม็กตัวใหญ่นะครับ ในการเย็บ นะครับ อันนี้เข้าด้วยเครื่องก็ สวยงามไปอีกแบบนะครับ นะครับ อันนี้ก็ มองเห็นไหมครับ เล่มใหญ่ก็ได้ เล่มเล็กก็ได้นะครับ เหมือนกันก็คืออันนี้จะจะใช้วิธีการก็คือปริ้นปกเป็นปกใหญ่เลย ปกยาวมาทีเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็ ทำการ เคลือบฟิล์ม แล้วก็เคลือบด้วยเครื่องเคลือบร้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องเข้าเล่มตัดปกติ อันนี้ความหนาที่เราใช้นะครับ เล่มนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบสี่เซนนะครับ นะครับ ความหนาของเล่ม โดยประมาณนี้นะครับ ตัดแล้วก็สวยงามสามารถเข้าเล่มได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้าเล่ม นะครับ ใครที่ต้องการเข้าเล่มไปที่ร้านนะครับ ร้านไหนก็ได้ที่เรา มั่นใจในฝีมือนะครับ ก็สามารถไปเข้าได้ เข้าเล่มสันกาวนะครับ หรือว่าเข้าเล่มแบบหนังสือ นะครับ เข้าเล่มวิจัยก็ได้นะครับ อันนี้ลองไปถามดูปกสีก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะเลือกได้เลยนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการเข้าเล่มอีกแบบหนึ่งนะครับ